สวัสดีครับเราจะไม่มีเทคนะครับมาวันนี้วันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายนนะครับ
ไม่ออก
ปีหดเปียด lbt ศูนย์สาม ออกมาเลยลุยระเบิดตั้นกันดีกว่า เขาบอกว่า ยุ่ยกะ
ไหลมาตามน้ำวันนี้เป็นลอยกระทง
น้องก๊อกน้ำ
ยุ่ยเลยมึง
เออเฮ้ยปีที่แล้ว
ของแท้ต้องลอยได้นะครับ
ปีที่แล้วชุดไหนมันออกตอนลอยกระทงด้วยผม
เอาเร็วๆบอล
มาเลย
เออเร็วๆ
อ้าวเปิดตูด
กลับ ข้าง
<laughs> อะไร
โอ้โหอะไรเอาไม่เป็นไรอ่ายกออกไปเลยแกะทีละกล่องเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไป
แล้วเดี๋ยวที่ที่ไอเชฟกูพูดแอปไม่ได้ด้วยกูอัดทีอุ้ยกูไลฟ์เยอะเหลือเกิน
อ่ะ เฮ้ย
เอาวางไว้ก่อนไปก่อนเอาแกะเลยอุ้มกินเลย
เฮ้ยนั่งทำอะไรวะเนี่ย
เออ กินเลยสงใจล็อกเฉยชิปป้าบ โอ้ยจะกลัวมันเจ็บดิเออกองกูมีเยอะ
เหมือนเดิมป่ะ
โอ้กากบาทเออโอ้เช้าว่ะ
ไม่เป็นไร
อ้าว ใครอยากเห็นบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะสงครามเลือดอสูรครับอ้าวเจ็ดเคลเดี๋ยวนะอ้าวกำลังอัดคลิปกันอยู่มาเลย เรียวๆกันอย่างนี้แหละแบตกูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคพอ
มาครับ
สงครามเลือดอสูรนะครับเดี๋ยวพี่ลงให้บอลจัดการไปเลยนะ
หนึ่งบล็อก
เร็วๆด้วยเร็วๆ
นี่หมา
มียี่อุ้ย
แถมอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
ไปไหนใช้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวอ่าพี่อุ้มไปดูก่อน
เอาโปรโมกันดิ
สงคราม
นี่กูดูของแถมกันก่อน
โปรโมครับมีอะไรบ้างผมไม่รู้เลย
โอ้ยมีตั้นอยู่ในแถวนี้เชษขอแถมตั้นมาหน่อยเชษ
ไม่คุ้นเลย
ตัวนี้ ตัวนี้รหัสรหัส
เอ่อ ไอผิงรู้ป่ะผิงอยู่ตรงไหน
lbt ศูนย์สี่ การอนาคต
แถมตั้นน่ะอยู่ในถุง
ตัวนี้รหัส ดี พีอาร์
อยู่ในกล่องที่มันมีบับเบิ้ลอ่ะ
โปรโม เหมือนแบบนี้จะใช้นะคุ้นๆนะ
รหัสดีพีอาร์
เอ๊ะสงครามเลือดศูนย์ ไม่ทำแบบ A เหรอวิว
แต่แบบนั้นของเก่าอะ
รหัส ดี พี อาร์ มิจู
โปรโมไปไหนใช้บ้างครับ
ฮะ
ผมโปรโมไปไหนใช้บ้าง
อ่าสงครามเลือดอสูรนะครับ ยกขึ้นบนดีกว่าเดี๋ยวสองทุ่มมีคนนะพี่น้องตอนนี้มีคนที่ไปก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดหนึ่งร้อยพี่ยังไม่ได้พักเลยเดี๋ยวหลังจากแพ็คของอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเขายังมาโชว์ทีละใบ
อันนี้โปรโม
อ่าตัวอ่าตัวนี้ก่อน
อันนี้คือแถมอยู่ใน
โปรโมจะแถมให้
แถมอยู่ในบล็อก
ได้ทุกบล็อก เที่ยวนี้ให้ฟอยล์เว้ย เอ๊ะ
ตัวนั้นตัวนี้มาจาก
ตัวนี้เหมือนแถมตั้นไหม
เหมือนแต่ว่าแถมตั้นจะ
หัวปะ
รู้สึกอ่า
หัว
อ่าต่างกัน
อ่าเอาไว้ก่อนทีละอันทีละอันอันนี้แบบไม่ full art นะครับ เอามาทีละใบเลยมา
ตัวนั้นรหัส ดี พี อาร์
แหม ไอ้น้องแม่งสวยว่ะ
มาจากอนาคต
โอ้ยน้องแม่งสวยเอาเหรอ
นี่ก็รหัส ดีพี อาร์
ไม่เอาอนาคตเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเจ็ตมันตบ
นี่ก็รหัส ดี พี อาร์
โอ้ยเจ็ตโด
แล้วก็อีกสองตัวมาจากที
เอ๊ะประวานนี่คุ้นคุ้น
ของเก่า
คุณคุณประวันประวัน
ของเก่าของเก่า
พี อาร์ น้องนี่มาจาก ที ดี
นี่เลยพี่อาจจะดูกล้องช้าหน่อยนะครับเพราะว่าพี่อัดคลิประเบิดตั้นอยู่นะ
แล้วก็แถมตันให้ดู
แล้วก็แถมตั้น
อ่าแล้วก็
แถมตั้น
อันนี้คือได้เดี๋ยวก่อนอันนี้ได้ทุกบล็อกนะครับอย่าเพิ่งออกไปก่อนเนี่ยได้ทุกบล็อกนะครับบล็อกหนึ่งออกมาแน่นอนหดใบหดใบ
บอกคนละใบ
แถมตั้นมีสาม
มานี่มานี่มานี่
อ่ะ
มึงไม่ต้องขยายหรอก บอลเอาให้ทางมาร์คซักเคอร์เบิร์กดูด้วยบอล นี่เลยครับแถมตั้นสวยงามกว่าเยอะ full art ซื้อสองตั้นแถมหกใบนะครับแบบละสองแต่ถ้าใครซื้อตั้นหนึ่งนะครับ
นี่คือแถม แถมบล็อกนะครับ
พี่ให้แบบละใบนะครับแต่ถ้าพี่ซื้อบริษัทตั้นเดียวพี่ไม่ได้นะครับพี่ต้องซื้อสองตั้นนะครับนี้ต้องซื้อเป็นคู่อันนี้จะเหมือนตัวที่แถมอยู่ในบล็อกแต่เป็นตัว
ใช่ ปกไฟล์ ปกติ
full art นี่นะครับนี่แถมตั้น
เห็นปะ
ตัวที่แถมตั้นนะครับโอ้ยตัวเดิมเอามาเริ่มเลยอุ้มลุยเลย
ว้าว
นี่แถมตั้นบอลเดี๋ยวแถมการ์ดมาด้วยเอามาวางนี่เดี๋ยวโชว์กล้องให้กล้องดู
ปึ๊บ
วิวไปไหนวิวเดินได้เปล่า
มี เฮ้ยมันก็เรียงอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมไม่ต้องไม่รู้สายอะเราไม่รู้สายเรียงเลย
มา
ต้องแยกอะไรไหมเนี่ย
ไอ้มึงไม่รู้สายไอ้อุ้มเอากูก็ไม่รู้นะ
ไอ้ แช่ได้แยกกันวะ
ต้องแยกสายปะหรือว่ามันเป็นเงือกหมดเลยยังไงมันก็เป็นนี่แล้ว มันชมพูหมดเลยอะ
แกะอันนึง
โคตรเลียวเลย
หนึ่งซอง
เก็บอะไรวะ
ขอแกะอัน
โอเค
หนึ่งซองได้หกใบ
ครับผม
อ่าหนึ่งเอามาซองหนึ่งมามานี่มานี่ อ่าแกะกันสดๆนี่เดี๋ยวพี่จะแกะสดๆซองหนึ่งนี่
มีคอมมอนสาม อาร์ หนึ่ง สอง อาร์ หนึ่งแล้วก็
แหมมึงเปิดกล้องหน้านี่หลงจ้งเหลือเกินนะรู้เลยกูมีกี่กล้อง
นี่เอ้ย มาแล้วไอ้บี
ฮะ
ฮะ เอฟอาร์
เอ้ยเอ้ยขอบขอบขอบ
เหรอ
เอฟ อาร์ เอฟ อาร์
จับขอบดิเอ้ยตัวกูได้ยุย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 กะเปล่าเดี๋ยวครับหนึ่งซองจะประกอบไปด้วย หกใบก่อนนะครับไหนเอาซองที่ได้ได้พิเศษด้วยมันมีตัดตัดอะไรบ้างเอาวางไว้ก่อนเอาวางนี่วางนี่
นี่ครับ เข้าไม่ได้
อันนี้ซองปกตินะครับ มันไม่มีใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวแยก
ใช่ไม่มี
โอเคมันจะเป็นไม่ฟอยล์สามใบนะครับแล้วก็ฟอยล์สามใบฟอยล์จะประกอบไปด้วย เลดไลบอล
มี R หนึ่ง R นะครับ อันนี้เป็น สอง อาร์ ช่องนี้ สอง อาร์ แล้วก็ช่องสุดท้ายจะเป็น
โอ้โห
สาม อาร์ ขึ้นไป
นี่มึงจะมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้ยดูดิ
เฮ้ยเด็กนี้เก่ง จำได้ว่าเด็กนี้เก่ง
เฮ้ยถ้าใครอยู่ในนี่หัวใจแวบแวบแวบเลยแม่งร้ายว่ะ
นี่ตัวลูทิเซียสาย
ไอ้นี่มันเจตนาเปล่าวะเนี่ย
สายใหม่
เก่งบล็อกนี้ครับใบนั้น
เหมือนหัวใจขยับได้เว้ย แวบแวบแวบ
เราแกะอะไรไปนะ
นี่นี่นี่
ไปนะ
หัวใจขยับได้แวบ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 
นะใช่ยังไงวะ
เชษมาช่วยกันดูก่อนเชษ
เช่ไปแยกสายหน่อยเช่
เชษมาดูแป๊บดิเชษ ดูดิ ดูในกล้องรีวิวบอลกล้องนู้นนะมาร์กอะกล้องมาร์กดูกล้องมาร์กดิ
เออเห็นหัวใจหัวใจมัน
โอ้แม่งเต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโอ้แม่งเจ๋งว่ะดอมดิ
เอพี
อ้าวพวกมึงแยกกันแล้วกัน
อันนี้พีอ่ะ
อ่าไหน เอส พี อยู่ไหน
อันนี้พี
เอส พี มันเป็นรหัส เอฟ อาร์ หรืออะไรรหัสอะไร
รหัสเป็น
กี่ F
F
มันโคตรพี่บอกเลยวันนี้ฉกระหุกไม่ได้เตรียมอะไรเลยมาพอแพ็คเสร็จก็มาแกะเลย
F P อ่ะ มันเป็น F P อะรหัสอ่ะ
เอาเขียนว่า เอส พี เหรอ
เช็คให้แยกไว้ไง
แสดงว่า เอส พี แล้ว
F P ฟูอาร์หรืออะไรอย่าง
ให้แยกไว้ยังไง
เรียนเก็บไว้ไงวะ
เรียงเกตใช่ป่ะ
นี่เก็บไปเลยนะ
เออเก่งกันได้
ไม่ไม่ต้องเรียงแล
แล้วแยก เอส พี ออกมา หรือแยกเป็น R สอง อา สามอา
อืม
เรียงเกรดเอาไง
เออเฮ้ยต้องแยกสอง R ด้วยเพราะเราจะดูว่าสอง R ออกกี่ใบสอง R สอง R ออกกี่ใบใช่ใช่
ก็สาม R สอง R ตามเกรดนะ
อ่ะ เอพี
เรียง
อะไรของมึง
เรียง R เรียง R แล้วก็เรียงเกรด
โอ้โ
โอเค
โอ้โหเยอะเลยแหละเยอะแหละ
หไม่ต้องละไม่ต้องละเรียง R อย่างเดียวแต่ถ้าเรียงเกรดมันง่ายไงเราจะใช้ความเร็ว
อ่ะ อืมใช่มันทำงานง่ายงั้นสาม R กับสอง R ขอขอ
บล็อกแรกเรียง R เรียงเกรดล็อกบล็อกเดียวพอ
โอเค
อ่ะลองดู
จัดมาเดี๋ยวเรียงให้ครับ
เฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไหนนะ
เฮ้ยเจอรหัส เอฟ อาร์ มั้งเปล่าวะเดี๋ยวเราจะสรุปนะตั้นหนึ่งได้ยังไงแม่ดูหัวใจมันทำดิโห
ขออนุญาตเรียง
ดูก็ทำดูก็ทำ
ทิกเกอร์ฟอยเอฟพีอยู่นี่หมดแล้วมั้งพี่บอลไม่น่าเจอนะ
ดูก็ทำดูก็ทำไอ้มันสวยจริงๆว่ะสุดยอดเลย
สมเป็นเงือก
เอาต้องแยกให้พี่ด้วยไป
เด็กคน
มันจะแยกยังไงวะโหโคตรยากเลยเอาเกรดก่อนไหม
เกรดง่ายๆสุดละถ้าจะ
อืมอันนี้ R
เออ
แยกนะ
เดี๋ยว เอส พี ให้พี่ด้วยนะอยู่ไหนไว้อุ้ม
นี่ครับ เอ พี
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยตามอันนี้เลย
อะไรของมึงเนี่ยมึงไม่แยกเป็นใบแล้ว
แยกใบอ่ะ
เออ
ไปกันนี้
เดี๋ยวนะเรียง R ง่ายสำหรับเราเรียงอะ
เฮ้ยไม่ออกเยอะจังวะ
เรียง R
เอ พี
แกะแป๊บเดียวเองไปแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยแถมตั้นเหรอ
ใช่อันนี้อะไรแถมตัน
นี่แถมตั้นอันนี้อ่ะมึงใส่เข้าไปนี้ใส่เข้าไปในบล็อกคืนก่อนดิ
โอเค
เอาส่วนนี้แถมตั้น
ยาเกตใช่ป่ะยาเกตเย็บเดท
อ่ะลองดูโอ้แยกแยกเอาไปไอบอลดูแทนที่ให้กล้องดูเออ
ลายๆแน่เลย
โอเค
เอาไม่อะไรเดี๋ยวค่อยขยับวะเนี่ย
ก็จะตรงนี้ไปดี
เข้านี่แล้วกันเออเฮ้ยเพิ่งวางดินี่
ง่ายไป
โคตรจุลหกเลยงั้นพี่ตอบแชทนะ
common นะ common
คอมมอนคอมมอน
lbt ศูนย์สาม การ์ดบางใบหายไปไหนแล้วครับฮะคืออะไรวะ
อา
อันนี้พี่ไม่รู้เฮ้ยแอร์ไม่เย็นว่ะเย็นปะ
เดี๋ยวการ์ดบางใบค่ะ มีแต่ลมนะเบอร์สามเกตสองเกตหนึ่งโอเค
แอร์ไม่เย็น
ดับเบิลอาร์
แบบแยกใบอะครับยังไม่ได้ลงครับพี่เพิ่งจะระเบิดตั้นเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ บางใบหายไป
พี่มีเอฟ
สอง R
ดีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งไม่มีนะครับเอฟ
อ่ะผม
ดี ศูนย์หนึ่งหมดจากโลกนะครับ
ผมจะเปิดได้หมดยังไม่หมดเลยของผม
บอลดูมาร์คสคเบิร์เป็นชุดๆเป็นพักๆนะถ้าเขาแชทมาเนี่ย
โอเค ไอ้อุ้มอย่าเพิ่งยัดมางี้ว่ะ
โอ้แม่งโคตรยากกว่ารอบเนี้ย
มันมันแยกยังไงอ่ะ
โอเค
มันแยกสีก็ไม่ได้อ่ะ
ฮะแยกสีเหี้ยมเลยมันสีเดียวกัน
คือ
ก็ใช่ไงบอกว่าแยกสีไม่ได้
อีกชิบหาย แยกเกรดไปเลยปะ
เอพีเอ้ยพีกี่ใบนะ
อ่ะแยกแยก R แยก R จะแยก R เดี๋ยวมาแยกกันอีกทีนี่ง่ายกว่า
อืมแยก R ไปก่อนไปแยก R เลย R เอ้ยไม่ใช่แยกมึงแยกเกรดไม่ดีกว่าเหรอ
สอง
แยกเก็บหอพี่บอลเออ
เกรดมันมองง่ายกว่าแล้ว
แยกแค่เก็บนะ
ไม่ต้องดูว่า R มันออกกี่ใบไง
อ๋อ
สอง R ออกกี่ใบบล็อกแรกต้องดู
ดูแล้วล่ะ
rate ด้วย
อ่าแล้วเดี๋ยวมึงบอกแยก R ก่อนเข้ามาแยกเกรดแล้วกูแยกเกรดก่อนแล้วไปแยก R ไม่เหมือนกันเหรอตอนแกะเนี่ยวางเกรดมันมองเห็นชัดกว่าไงมันเร็วกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยวพอสแล้วไปเรียง
ไม่คือ R มันไปสุด R R มันสั่ง R มันอยู่ไปสุดท้ายอยู่แล้วไง
แล้ว
มันแยกได้เลยไงไม่ต้องมานั่งดูคือสั่ง R วางปุ๊บสอง R วางปุ๊บหนึ่ง R วางปุ๊บได้เลย
ยังไง
แบบแกะซองมาปุ๊บใช่ไหม
อ่าบอยอุ้มไปอ่าถ้ามึงจะเอาตามนั้นแล้ว
อ่า
แกะ
ตามมึง
เอาเอาผมดูพี่แล้วเปิดซองทำไงบ้าง
ซองมา สาม R สอง R หนึ่ง R
อ่าโอเค
อ่าโอเค
ที่เหลือ common
เออดู เอส พี ให้กูด้วยนะ
เออ
อ่าเรียกแบบมันก็ได้อ่ะ อุ้มมึงดูนะ
เนี่ยเนี่ยกองนี้ไม่ได้แยกเลย
คอมมอน
เอาแล้วสามอาไม่มีอ่ะอุ้ม
สอง สองสอง
นี่ไงได้พีแทน
โอ
กินน่าจะกินเลท
้ เอา เอส พี กินสามอาซะงั้น
เออปกติ เอส พี อยู่ช่องนั้นอยู่แล้ว นี่สอง R
เดี๋ยวจะสรุปหนึ่งตั้น
อุ้ยสวยเว้ยไอพีก็
อืมให้อุ้มมึงได้คนเดียวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยแต่สวยจริงว่ะ
อืม
โอ้โห
พีไปนั้นมันสวยมากเลยอะ
วับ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 หนีเลยอ่ะอยากดูไหม
มันสวยจริง
เอส พี Full Art แวบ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 นี่หัวใจขยับแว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 บ
สอง นี่หนึ่ง R
พี่ดูดีจัดไม่เกี่ยวนี่วะ
common
วับในกล้องไหนไปกล้องไหนกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
คอมมอนนี่เลย เรียงนี่นะ
common เดี๋ยวเราไปเรียน
เดี๋ยวให้ดูอยากดูอะไรบอกนะ
มีหนูด้วยเหรอ
โอ้แม่งสวยว่ะดูหัวใจแวบแวบแวบ
หนู R เดียว นี่สอง R นี่สาม R
เหมือนหัวใจมันเต้นอยู่นะดูดิตุบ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 
นี่ R เดียว
ปกติ
นาวชมพู
อะไรอ่ะ
พีก็
เฮ้ยรหัสอะไร
F R F F เดียว
F R
อ่ามาแล้ว เอฟ อาร์ มี เอส พี แล้วก็มี เอฟ อาร์ ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
มันน่าจะเลท
ไม่ไม่มันมัน
เลทนี่แหละ
ไออุ้มมันเรียก S P แต่จริงๆอ่ะมันคือ F R
ไอ้อุ้มก็กูบอกเรียกละไอ้อุ้มมึงนี่มั่ว
ไอ้จักกี
เฮ้ยตกลงบ้ล็อกหนึ่งมี เอฟ อาร์ หกใบเลยเหรอ
น่าจะใช่นะเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยเปิดบล็อก
ใช่ไม่ใช่ ที่ที่ได้ยิน
ไม่ต้องถามมันหรอกเราดูกันเนี่ยไม่ต้องไปถามไม่ต้องไป
ยังไม่หมดพี่เมนี่
มึงจะไปดูข้อมูลกับใครอ่ะเกินข้อมูลเราอยู่ตรงนี้ของจริงอ่ะ
นะ หลงเปล่า
ติงต้องในบอลเนี่ย
เอามี R มีคอมมีมีไฟหลงอุ้ม
เอาอะไรผสมไปว่าเฮ้ย
R เดียว สอง R
เอาทำไมมึงวางหลายอันจังอ่ะ
ก็
ไม่รู้เหมือนกันไม่แยก
ไม่ R เดียวคือแถวนี้ไงแต่เมื่อกี้จะแยก
อันนี้ double R อ้าวแล้วอ้าวเรียนตามพี่นะได้นะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออเรียนตามมันไปแล้ว
อ๋อมีคนดึงมีคนดึง เอฟ อาร์ ออกไปไง
อ๋อ
ดึงออกแต่ เอฟ อาร์
จะมีใครนอกจากไอ้อุ้นน่ะไอ้อุ้มมึงนี่
ก็ว่ามันเหลือฟอยอยู่นี่อุ้ม
ไอ้อะไรหล่นวะไม่ใช่การ์ดกูนะ
ซองครับซองปกติปกติปกติฉีกไปแล้ว
อันนี้แยกเกตให้จริง
โอ้ยกูเริ่มปวดหัวแล้วกูดูหลายกล้องนี่กูมึนแล้ว
คอมมอน
มันยังไม่ออกนะไปนั้นนะ
โอ้ยังไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ล้านสองเลยอ่ะไม่พอละพอละมือถือกูครบละ
ยังไม่เจอคนเปิด ยังยังไม่เจอคนเปิดก๊อกน้ำมาตอนนี้ เรายังไม่เจอคนเปิดก๊อกน้ำเลยตอนนี้
เฮ้ย
เออ
คนเปิดก๊อกน้ำอยู่ไหนแล้ว
ขอก๊อกน้ำแบบเฮ้ยเริ่มเย็นแล้วใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
ขอก๊อกน้ำแบบ เอฟ เอฟ อาร์ นะอุ้ม สองพันบวกแต่กูไม่ขาย สองพันด้วยกูขาย สามพัน พี่บอกเลย
หมดบล็อกยังเนี่ย
ยังเบรกใบพี่เอาพี่เปิดเลย
ถ้าบอก สามพัน นี่บอลมึงจองปะเนี่ย
ฮะ
มึงจองปะเนี่ย เอฟเอฟ
ก๊อกน้ำ
อาร์ เออ เอาอีกอีเหี้ยมึงอย่าเชื่อเรื่องนะ สามพัน นะกูขาย สามพัน นะไปกดเอานะ
เออ
ไม่มี
เฮ้ยก๊อกน้ำไม่ออกแล้วพวกเนี้ย
ตรงน้ำไม่ออก
เออ จริง
สุดยอดไม่มี
มีป่ะ บล็อกแรกไม่มีก๊อกน้ำครับเรามาสรุปกันก่อนเรื่องก๊อกน้ำเดี๋ยวค่อยว่ากัน มา
อ่ะอาร์มีกี่ใบ
มาสะ นี้
ดับเบิลอาร์อันนั้น
สามอ่าหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเราเราที่ ที่ที่ตรงเนี้ยที่พี่นิ้วพี่ชี้อยู่เนี่ย
ห้า เจ็ดแปด
จะพอดก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปสรุปให้
สองสิบสามสิบสี่
สิบเอ็ดนาทีแล้วยังไม่ได้เรื่องเลย
สาม อาร์ สิบสี่ใบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามามาสามอา
สิบสี่ใบ
สามอาสิบสี่ใบ
แล้วก็ เอฟ อาร์หก
เราไม่ต้องดูเกรดแล้วช่างมันเราดู เอฟ อาร์ ครับเราดู R ดีกว่า
อืม อืม เอฟ อาร์ หกใบ
ไป
ยี่สิบ double R ยี่สิบ double R
R อะไรยี่สิบ เอฟ อาร์ กี่ใบ สาม อาร์ กี่ใบ
สาม อาร์ สิบสี่
สาม อาร์ สิบสี่ สอง อาร์
สอง R ตะ R ยี่สิบใบ
ยี่สิบ R เดียว
ไม่นับแปม
นี่ครับเราได้ เอส พี หรือว่า เอฟ อาร์ นะครับ
คอมมอนได้
เฮ้ย มันมีแบบ เอฟ อาร์ ป่ะวะไอ้ยุ่ยมึงเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ด
มันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นสอง
ไอ้เช่นรู้ไหม
F เพราะว่า
ไม่มี F เดียว มึงรู้ได้ไง
ไม่มีไม่มีเพราะว่า
มึงรู้ได้ไง
ดูดูในข้อมูลที่มัน
ถูกไหม
เอายี่สิบเหรอ
ยี่สิบยี่สิบมันถูกแล้วมันอย่างละ
ให้รูปมา
อ้าว
ใบถูกแล้ว
ยี่สิบไม่กินอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
ไม่กิน
สรุปว่าหนึ่งซองมีหนึ่ง อาร์ หนึ่งใบ สอง อาร์ สองใบ
ต้องกินไอ้นี่ต้องกินไอ้นี่
เอ้ย หนึ่ง <laughs> จุ้ยหนึ่งซองเนี่ยมี
กี่ใบนะ
มี R เดียวหนึ่งหนึ่งใบ สอง อาร์ หนึ่งใบ สาม อาร์ หนึ่งใบถ้าซองไหนมี ซองไหนมีเอฟ
F
อาร์จะกิน
R
สาม อาร์ ไปนะครับโอเคนะ
แล้วก็มีหกใบโอเค
นี่ เอฟ อาร์ ได้หกใบอ่ะลุยเลยไหม
ไปไปต่อ
ไปทำอะไรอะบอล
โอเค
มึงทำอะไร
ดูอาร์มีหลงป่ะโอเคโซ
อ๋อโอเค
ก็ครบแล้วอะก็สิบสี่บวกหกก็ครบแล้วอะ
ก็ถูกแล้วใช่ไหม จริงๆก็ถูกแล้วนะยี่สิบยี่สิบพี่มันถูกแล้วอย่างละสองล้านนะ
ไออะไรของมึง ก็สี่สิบสองอะคณิตศาสตร์เก่ง
อ๋อ
ถูกไหม
จริงๆไอ้บอล
ไม่ไม่ไม่กำลังกำลัง
อะไร
มันยี่สิบยี่สิบไงพี่มียี่สิบสองไงถูกแล้ว
อะไรมึง อะไร
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มี
ไอ้ไปลุยหักสองร้อย
ว่าลุยต่อ
ปาเก็บใส่กล่องเป็นกล่อง
ยกเว้นแต่เลทพิเศษ
แยกเป็นบล็อกบล็อกไปแยกเป็นบล็อกบล็อกไป
อันนี้คือใส่กล่องนะ
อ่าใส่ไปเลย
ออกมา
อ่า
มา
ไอ้นี้ต้องรวมไหมไอ้
อันนี้จะแยกเปล่า
แยกแยก เดี๋ยวแม่งไม่ครบ
อันนี้อยู่นี่ คอมมอน อันนี้คืออภิวันบาง
เออ
เรายังไม่เจอน้องก๊อกน้ำนะครับไปกันต่อ
บล็อกแรกไม่มีก๊อกน้ำไม่ต้อง pause ด้วยส่วนส่วนที่เนี่ยที่พี่ชี้พี่จะ pause ก่อนนะเดี๋ยวเจอก๊อกน้ำแล้วจะเดี๋ยวพี่จะสรุปสี่ตั้นไอ้สี่กล่องนะว่า complete ไหมสี่กล่อง
ตีตั้นเลยเหรอ
complete ไหม ก๊อกน้ำกี่ใบหกกล่อง complete ไหมก๊อกน้ำกี่ใบและหนึ่งตั้น ได้กี่ complete และก๊อกน้ำกี่ใบมี เอฟ อาร์ อะไรยังไงเมื่อไหร่ที่ไหนนะ เดี๋ยวพี่จะ pause ที่พี่ชี้นิ้วนะ ที่ดูหนังฟังเพลงแป๊บเดียวนะครับ
ไว้ไหน
อ่าพี่เปิดครบสี่บล็อกละ
สิบสามโอเคครับ
สี่บล็อกละไม่ได้ complete เพราะว่า
แน่นอน
ก๊อกน้ำออกสองตัว ออกบล็อกที่สองกับบล็อกที่สี่ ส่วน
อันนี้แล้วจะออก
เอส พี หรือว่า เอฟ อาร์ เราเนี่ย หกใบนะครับเราได้อันไหน เอฟ อาร์ อยู่ไหน
เอ้มา นี่
F F อยู่นี่
เอฟ อาร์ ถ้ามันออก มันจะกิน สาม อาร์ นะครับแม่งยิงน้อยๆอยู่กิน สาม อาร์ อีกทำไมกินทำไมไม่กินการ์ดไม่ฟอยล์วะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออทำไมไม่กินการ์ดไม่ฟอยล์
โอเค
อ่า เอฟ อาร์ ได้มาได้มาสองใบฮะสี่บล็อกเดี๋ยวพี่จะสรุปหกบล็อกแล้วกันสี่บล็อกไม่ complete ละเสียเวลาที่มาจัดนะครับเรารอหกบล็อกเลยว่าจัดได้ไหมลองดูนะเดี๋ยวพี่ pause เดี๋ยวไปใหม่เว็บ
ไม่เคยเห็นแบบนี้
โอ้ยเจ็บขาโอ้ยเจ็บขา
อ่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น ตอนนี้บล็อกที่หก บล็อกที่หกแล้วนะครับได้ยุยกะ
ต้องซื้อจากร้านเดียวกันนะ
สี่ใบเฮ้ยเราเราเอายุยกะมาให้ทางกล้องนี่ดูหน่อยดิ
อืมมีเสียงเอฟเฟกต์ไอ้อุ้ม
มันไม่มีอะไรดี
ไอ้เชษมึงดูนี่เชษ ดูกล้องกูเนี่ย
ขออีกหนึ่งอัน
เหมือนหัวใจเต้นนะตึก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 นี่อย่างเงี้ยเล่าอย่างเงี้ยเล่า
เราได้อาพิเศษอะไรที่บอกเลยฮะ
มีพิเศษออกไปยัง
ยังไม่เคยออกเลยมันอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
น่ารัก
โอ้กูจะได้เหรอ เอ เอฟ อาร์ เอ เอฟ อาร์ มีกี่แบบใครรู้มั้งไอ้บอลดูข้อมูลมายัง เอฟ อาร์ไอ้เก็บ
F F
เอฟ เอฟ อาร์ มีกี่แบบรู้ไหม
R
เงียบเก็บกันหมดแล้วมึง
คิดว่าอามันกี่แบบ จำไม่ได้
หมดแล้วไม่มี
สิบห้าป่ะวะ
ลาก่อนโลกโหดร้าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสรุปนะหกตั้นไอ้หกบล็อกนะ พอดก่อน
กระต่ายได้หกใบนะครับน้อง
โชคดีแล้วกันนะครับ
มา
สายสายกระต่าย
หลังจากแกะหก
มิจู
หกกล่อง
มิจูก็ได้หก
เช็ดเอานี่ไปไหนนะเช็ด
เคียวกะ เคียวกะได้ห้า
ไว้ที่ไหนก่อนดีวะ
ได้หกครับ
เช็ดนะ
ชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้ นี่น่าเป็นตัวรอง
ขอหมุนกล้องก่อนนะ
อันนี้ ห้า
ห้าเหรอ ฮะ
หก
หกดิหก
เอาหกกล่อง ตอนนี้แกะไปแล้วหกหกบล็อก มียูกะอยู่ไหน
นี่
ยูกะได้กี่ใบเอามานี่ หกบล็อกตามสัญญาแวร์ไซแม่งได้สี่เลยฟุกชิบหาย
ทันตะวันได้ห้า
ได้ข้อมูลมานะครับหนึ่งตั้นนะออกแปดใบ
เริ่มซื้อขั้นต่ำหก
หกแล้วถ้าเกิด มันจะไม่ได้ยูกะสี่บล็อกใช่ไหมมึงซื้อหกถ้าเกิดไอ้สี่บล็อกนั้นมึงได้ยูกะแบบไม่ได้เลยหรือได้แค่ แค่สามใบ
ก็คือคนคนในตั้นขโมยไป ไปต้องไปคุยกับมัน
มึงถ้ามึงได้สามใบมึงก็ไม่ครบอีกมึงก็ต้องไปซื้อนี่คือสาเหตุที่
คนในตั้น
เขามานั่งซื้อกันนะครับ
ไม่น่าซื้อเอาง่ายวะ
โอ้ยดูดินี่หัวใจเต้นตุบตับเลย ตุบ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 
นี่ห้า
ตุบนี่พี่ไม่ได้เปิดไฟนะ
ห้าใบ
ห้าใช่ไหม
ใช่ สามห้าหก
เดี๋ยวพี่กำลังจะดูนะครับว่าอันไหนไม่คอมสี่ใบมั่ง คือตอนแรกพี่จะแยกสายให้ดูเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องแยกแล้ว ถ้าเกิดอันไหนไม่สี่ก็จบเราดูแค่สามมาก็พอแล้ว
นี่ก็ห้า เท่าไหร่
ถ้าแยกอาจจะมั่วนะพอเพอ
แยกแล้วเละกูบอกเลย
ห้านี่
อืมนี่ก็
สามสองห้า
อ่าไหนไม่ถึงสี่บอกมาเอ้า
ครบหมด
อ๋อมีห้าด้วยเหรอมี
นี่ห้า
ก็มันไปกิน
เอ้า
เนี่ย
เลทไอ้พวกนั้นนะ
ต้องเอ่อเนี่ยห้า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 
หนูหัวเราะเหรอ
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยนี่หมายความว่า
มันจะไปกินเลทไอ้พวกนั้นนะ
ตั้นหนึ่งอาจจะจะเหลือสองอันถูกป่ะ
ใช่
เอ้าถ้าเราแกะสองตั้น เราก็จะได้เศษอีกอันหนึ่งเปล่า
หรือว่าจะเอา เอ พี มาดู
เอ้ย
<laughs>
โอ เอสพีได้กี่ใบวะ
เออ
ใช่ใช่ เอ พี ไม่ได้เอามารวม
ไปไหนแล้วพี่พงษ์
เราไม่ได้เอา เอ พี มารวม แต่นี่มันเป็น อาร์ พิเศษนะใช่ปะ
พรุ่งนี้น่าจะครบนะ
อยู่ข้างบนปะ
อ่ะ
สองน่าจะครบอยู่แล้ว
ถืออันใหญ่ไป ให้ดูนะครับว่า
ยัง
เอส พี ก็หรือว่า เอส พี แล้วมึงอะ เอฟ อาร์ นะครับ มาตรงนี้นี่ เอฟ อาร์ เนี่ยได้บล็อกละหกใบ ต่อให้ออก เอฟ เอฟ อาร์ หรือไม่ออกก็ได้หกใบมันจะไม่กิน
สามอาจะเป็นแค่ของพี่พงษ์
นี่เป็นระดับ เอฟ เอฟ อาร์ นะครับ ถ้าซองไหนมี เอฟ เอฟ อาร์ ทำไมไม่บล็อกไหนมี เอฟ เอฟ อาร์ ก็จะได้ เอฟ อาร์ หกใบเหมือนเดิมไม่กินนะครับ แต่จะกินทุกอย่างจะกิน สาม อาร์ ถ้าเกิดออก เอฟ อาร์ ก็จะไปกิน สาม อาร์ ออก เอฟ เอฟ อาร์ ก็กิน สาม อาร์ พี่ตัดไปหกบล็อกแม่งออกมาสี่ใบนุ้ย โอ้ยได้เท่ากับยุยกูเลย เอฟ เอฟ อาร์ กูได้เท่ายุยเลยเหรอวะอ่ะ สรุปนะครับว่าหกบล็อกที่จัดตอนนี้คอม
แน่นอน
ได้คอมแน่นอนแต่
ลุ้นยุย
ที่เหลือคอมหมดเว้นยุย ก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำเนี่ยถ้ามันออกตั้นรับแปดใบย้ำเลยนะครับ ใครที่ซื้อสี่บล็อกที่มันหวงเหวงไปได้ไปก็สวยนะครับหก หกบล็อกนั้นได้แค่หวงเหวงได้แค่สองบล็อกนะครับอีกสี่บล็อกจะต้องโดนยุยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ไปสรุปตั้นหนึ่งให้ดูอีกที อันนี้พอดไปก่อน พี่ลืมบอกไปนะ common นี่มีกล่องใช่ไหมไม่ต้องนับหรอกเพียบแม่งโคตรเยอะอะน่าจะครบอยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหา
คอมอน คนเปิดบล็อกไงก็เหลือ
เหลืออยู่นะอย่าไปโยนเล่นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสรุปตั้นหนึ่งเลยนะต่อไปนี้เดี๋ยวจะมาเป็นพักๆชวบ
ต้องนั่ง
อ่ามามามาครบแล้วครับสิบสองบล็อกหรือว่าหนึ่ง carton นะครับของ lbt ศูนย์ สาม นะครับ D ขีด lbt ศูนย์ สาม นะครับ สรุปหนึ่งตั้นได้แล้วมั้งบอล
อ่าขอขอดูรหัส
นี่ ดูดูนะ นี่คือตัวพิเศษ
อันนี้
มันมีหกแบบ
ที่อยู่หน้ากล่องคือจะเป็นอาร์ตปกติ แล้วก็
นี่ อาร์ตพิเศษนี่ครับมีดูรหัสดิ ตั้นหนึ่งได้สองใบนะครับ
แอล เอส พี
แอล เอส พี ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
พี่จะให้ดู
ตัวเล็ก ตัวมันเล็กเล็ก
โอ้โหดูเนี่ยเนาะ
เอ้ย แอล เอส อาร์ พี่พงษ์ตัวท้ายเป็น
แอล เอส อาร์ นะครับ
อืม
ตูมนี่ปล่อยเร็ว มันจะมีหัวใจตึ้งตึงนึ่งหนึ่งนะครับชุดนี้พี่บอกเลยเน้นหัวใจครับ เน้นความรักนะครับ แป๊บ อืมเป็นไง
มันกอดหมี
หมีแพนด้าหมีแพนด้า อ่ะนะครับ แล้วก็จะมีระดับอ่ามี เอฟ เอฟ อาร์ เขาไม่มีเขาไม่มี เอส พี นะ
ใช่
เอส พี ได้บล็อกละห้าใบ อันนี้
ไอ้ เอฟ เอฟ อาร์
เออ ไม่ไม่ เอส พี ได้ห้าใบเราเปลี่ยนเป็นทางทางญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนเป็น rate เอฟ อาร์ ครับ
อ่า
นี่คืออันนี้เป็น rate เอฟ เอฟ อาร์ ไม่งงนะ สอง เอฟ นะครับ เอฟ เอฟ อาร์ ตั้นหนึ่งออกห้าใบครับ
ก็เป็นสายหลักซะสองตัวด้วยนะเนี่ย
นี่ดูแต่ละตัวเขาจะมีวิงวิงนะครับเฮ้ยโหหมีนี่
ใช่ โอ้โห
มีตัวเดียวกันป่ะ
ใช่ใช่คนเดียวกัน
ชื่อเดียวกันไหม
คนเดียวกันครับ ใช่ใช่
โอ้ย
เมดิเอล
แหมเล่นทะเลมเงาหมีไปอีกเหรอ
นะ
เลอะอ่ะ
คนเนี้ยดูเหมียเปียกเปียกยุ่ยแล้วเนี่ย
อืมได้เห็นป่ะล่ะ
ไม่ก็ก็ก็ได้
เห็นไหมหมีอ่ะ
ก็ก็เห็นอยู่นะ
ไม่รู้บอกหรอกไม่รู้
<laughs>
เช่นรู้ไหมเห็นเปล่าหมีอ่ะ
เฮ้ย
อืมเคยเหรอมึงเคยเห็นหมีอ่ะ
อ๋อ
เออ ไม่ใช่หรอกมันทางหมายถึงหมีนั่นแหละโอ้โหแม่ง นี่นะครับ
ทำตาลอย
เอฟเอฟอาร์ นะครับ อืมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวกล้องกล้องนี้เดี๋ยวพี่จะเอามาให้ดูนะ คนดูเยอะเหลือเกิน อ่ายืนยันครับว่า ก๊อกน้ำหรือว่ายุยกะได้ตั้นละแปดใบนะครับ แล้วพี่ก็ complete ละพี่แกะ carton หนึ่งละ แกะหกบล็อกได้หนึ่ง complete หกบล็อกได้หนึ่ง complete คือหนึ่ง carton ได้สอง complete แล้วก็บางใบจะเหลือ อ่า ตั้นหนึ่งได้ประมาณ สิบใบไอตัวธรรมดาไอสามอานะได้ประมาณสิบใบถ้าเราแกะสองตั้นเราจะได้อีกหนึ่ง complete เพิ่มมาเฉยๆเลย ก็ work ดีนะ แกะอีกตั้นหนึ่งได้ complete นะแต่ว่าไอตัวนี้ไม่พีทด้วยนะ โอเค ทาง ทางนี้นะครับเราจะไปก่อนแล้วแล้วถ้าจะอุดหนุนพี่นะครับ ก็ดูที่ไม่ดูที่ใต้คลิปนะครับใครจะสนับสนับสนุนพี่นะครับเป็นกำลังใจพี่ก็ช่วยแชร์หน่อยนะเหนื่อยมากเลย เหนื่อยจุงบวย แชร์แล้วก็ไลค์พี่ด้วยคอมเมนต์มาต่างๆบุยบุยบุยนะครับ ไป เราจะลากันยังไงดีลาแล้วนะ ไปนะบ๊ายบายสวัสดีครับ